สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งพาลูกค้ามาชมเป็นตัวของ Mazda สอง นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสาม ตัว SP Sport นะคะ วันนี้มีตัวของทรงแฮชแบ็กมาให้ลูกค้าชมนะคะพี่เป็นตัวรถสีดำนะคะ รถปีคันนี้ สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ใช้งานแค่หลักหมื่นเองพี่ วันนี้ออกรถกับน้องแป้งนำแบงค์สิบมาแค่หนึ่งแบงค์นะคะ ตัวนี้รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท วันนี้เหลือราคาพิเศษให้ราคาเพียง สี่แสน กว่าบาทค่ะ ถ้าลูกค้าจะไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์งวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตออกได้เหมือนกัน แต่อาจจะใช้เงินดาวน์ด้วยนิดนึงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องแป้งพาลูกค้ามาชมออปชันคร่าวๆกันนะคะ ว่าตัวนี้มีออปชันตัวไหนบ้างนะคะ พี่เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะคะ นี่ตัวของทรงรถของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของทรงแฮชแบ็กห้าประตู คันเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ หาที่จอดง่าย และที่บอกไว้เลยว่าเป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะ รถวัยลงวัยรุ่นนะคะพี่ ตัวนี้ซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะ ตัวนี้น้องหล่อมาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่ สำหรับตัวของ Mazda สองคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของรอบคันคันนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวของ Mazda สองคันนี้นะคะพี่นะ นี่ ด้านหน้าตรงของเรา ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของกระจังหน้าเงา กระจังหน้าดำเงานะคะ โลโก้ของ Mazda นะคะ ตัวนี้นะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็ติดสเกิร์ตให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เป็นตัวสีดำนะคะ ติดสเกิร์ตสีแดง ตัดตัวสีดำมาให้เลยนะคะ ตัวนี้นะ มาพร้อมกันกับไฟหน้ามาจากศูนย์โรงงานนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลย แล้วก็ด้านข้างของเราก็จะมีไฟ Daytime Running Light เล็กๆให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ เพราะว่าเห็นเขาแจ้งว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ไฟด้านหน้าสว่างแล้วนะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมานะพี่นะ อ่า ส่วนต่อมาของเราก็จะเป็นตัวของแม็ก ที่มาจากศูนย์โรงงานนะคะ ตัวนี้แม็กอลอยตัวสีดำเงานะคะ ตัวนี้นะ ขอบประมาณหนึ่งแปดห้านะคะ อาร์ สิบห้า เลยนะพี่สำหรับตัวแม็กตัวนี้นะคะ มาพร้อมกันกับตัวกระจกมองข้างของเรา กระจกมองข้างจะเป็นตัวสีดำมากับสีมากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็เป็น นี่ ไฟเลี้ยวติดกับกับตัวกระจกมองข้างให้เลยนะคะ ด้านข้างของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวของประตูแบบ keyless นะคะ ก็ถ้าสมมติว่ากุญแจอยู่ใกล้ๆลูกค้าก็สามารถเปิดประตูได้เลย อ่ะ หรือว่าล็อกประตูได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ หรือว่าถ้าตัวนี้แบตหมดก็สามารถเปิดตรงนี้แล้วก็เสียบตัวนี้ไขใช้งานได้ปกติเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ ติด คิ้วกันสาดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วบอกเลยว่าซื้อไปก็คือจบเลย ไม่ต้องแต่งเพิ่มเหมือนที่น้องแจ้งนะคะ ตัวนี้ด้านหลังของเราก็นี่ ไฟท้ายของเราก็จะเป็นไฟท้ายแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวของสปอยเลอร์หลังสีดำมาให้ลูกค้าเท่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีครีบฉลามสีดำให้ ไฟเลี้ยวเอ่อไฟเบรกดวงที่สามก็คือติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และตัวนี้ถ้าเป็นตัวของ Mazda สองโฉมนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ลูกค้า สี่ จุดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ส่วนด้านหลังของเราตัวนี้ก็คือมีสปอยเลอร์หลัง ให้นะคะ แล้วก็แต่งสเกิร์ต ท่อคู่หล่อให้ลูกค้านะคะ ท่อคู่จริงก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีเสียง ท่อแต่งนะคะพี่เป็นท่อเดิมๆเลย เครื่องเดิมๆเลยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ปกติเลยนะจ๊ะพี่นะ ตัวนี้แต่งสเกิร์ตด้านหลังให้ท่อคู่แถบสีแดงตัดกับตัวรถสีดำให้หล่อๆเลยนะคะ เป็นทรงตัวของ ห้า ประตูนะคะ และที่สำคัญตัวนี้มาจากศูนย์โรงงานก็จะมีกล้องถอยมาติดมากับตัวรถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อ่ะ เดี๋ยวน้องพาไปชมข้างในกันนะพี่นะว่าออปชันตัวนี้เป็นมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกัน แล้วก็ส่วนตัวของด้านหลังของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ อ่า ปัดฝนนะคะ แล้วก็จะมีตัวไล่ฝ้าให้ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านในกันนะคะ พี่ว่าตัวนี้ด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า มาในส่วนของตัวด้านในของเรานะคะ ด้านในของเราก็จะเป็นตัวของกระจกแบบออโต้เลยนะคะ เออเป็นกระจกแบบไฟฟ้า แล้วก็ทางด้านคนขับก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ปรับกระจก ตัวนี้ก็เป็นทางด้านซ้าย อันนี้ทางด้านขวานะคะ ลูกค้าก็หมุนแล้วก็ปรับได้เลย ที่ล็อกกระจกนะคะ ตัวนี้นะ อ่า เปิดปิดรถล็อกกระจกนะคะ ตัวนี้ ส่วนด้านข้างของเราก็จะเป็นส่วนสามารถก็จะเป็นโทนของพลาสติก ส่วนตรงนี้ของทางด้านจับของเราก็จะเป็นของ อ่าหนังสังเคราะห์เลยนะคะ ตัวนี้นะ สามารถใส่เศษลงเศษเหรียญหรือว่าใส่แก้วนงแก้วน้ำได้ปกติเลยนะคะ อ่ะมาส่วนตัวของด้านในกันจริง ๆ เลย ด้านในของเราก็จะเป็นเบาะหนัง คุมโทนสีดำให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือแถบ ด้ายของเราก็จะเป็นตัวสีขาว ด้ายขาวนะคะ ตัดกับเบาะสีดำนะคะ พวงมาลัย multifunction แอร์ของตัว Mazda นิยมอยู่แล้วก็คือจะเป็นตัวของทรงวงกลมเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction มีจอ touch screen ให้เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีกล้องถอยติดกับศูนย์โรงงานนะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ส่วนใครที่แบบไม่สะดวกแบบ touch screen ก็มีปุ่มตัวนี้หมุนได้เลยนะคะ ตัวนี้ของเราก็เพิ่งออกใหม่มาเลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นที่แบบ เป็นตัวครอบนะคะ ก็จะมีเป็นที่ปรับเบาะแบบไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็มาส่วนทางออปชันด้านในของเรานะคะ ตัวนี้เป็นจอ touch screen ให้ ตัวนี้แล้วก็จะมีเสริมเป็นที่ อ่า จะเป็นตัวเสริมของ Wireless Charge ให้เลยนะคะ ตัวนี้นะสำหรับใครที่แบบ ไม่สะดวกแบบใช้สายนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมี Wireless Charge ให้ไม่หลุดนะคะพี่นะ สามารถวางแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ จอตัวนี้ก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ปกติของเราเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าเสียบสาย ยู เอส บี ไปมันก็จะขึ้นแผนที่ให้เราได้ปกติเลย แล้วก็ด้านหน้าของเราจะคุมโทนเป็นตัวสีดำนะคะ ส่วนลำโพงมีคู่หน้าให้สองคู่นะคะ อ่าลำโพงของเราก็จะเป็น tweeter นะคะสองคู่ด้านหน้าให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นแอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบยาวแบบหนังสังเคราะห์ให้นะคะ แล้วก็พลาสติกด้านบน ตัวนี้ก็จะเป็นแถบแอร์ ส่วน สาม จุดของเราก็จะเป็นแบบวงกลม วงกลมของสไตล์ของ Mazda สอง อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูในโซนของทางด้านของ ผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ นี่ ถ้าเป็นตัวของ Mazda สอง ข้อเสียของน้องก็คือด้านหลังก็ต้องรับให้ได้นะคะ ก็คือด้านหลังอาจจะไม่เอนเบาะได้นะคะ ก็คือแต่ว่านั่งสบายอยู่นะคะ นี่ด้านหลังของเรากว้างขวางนะคะพี่นะบรรจุได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่ใส่ของนะคะ ส่วนด้านหลังที่ใส่แก้วน้ำที่ใส่ขวดน้ำใช้ได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้โซนของทางด้านหลังเป็นตัวสีดำเงาเหมือนกันเลย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากสอบถามข้อมูลเงื่อนไขรถคันนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยที่ แอท เก้าเก้าเก้า จี หรือโทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง สองสามศูนย์ เจ็ดเก้าแปดเจ็ด น้องแป้งสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ